สวัสดีค่ะ ฝนพามาพบกับบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่สวยๆย่านนิมิตใหม่ 40 กันนะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่โครงการหมู่บ้าน เคซี การ์เด้นโฮม ค่ะ โฮม 9 เป็นโฮมเดียวที่มีป้อมรปภ.แยกออกมานะคะ เราตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่ด้วยเนื้อที่ 64 ตารางวาค่ะ แถมฟรีบ้านน็อกดาวน์หลังนี้ด้วยนะคะ มีแอร์ไว้ให้ในตัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ จะทำเป็นออฟฟิศห้องทำงานของเราก็ได้เลย หรือจะทำเป็นห้องไลฟ์สดก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีการไลฟ์สดขายของกันเยอะมากเลย แล้วก็ที่จอดรถเราต่อเติมหลังคาไว้ให้ สามารถจอดได้ประมาณ 4-5 คัน มีระแนงไว้ให้รอบบ้านค่ะ เข้ามาภายในห้องโถงของเรานะคะ เราก็เปลี่ยนพื้นเป็นกระเบื้องยาง APC ให้ ลายไม้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดโซฟา ชุดผ้าม่านไว้ให้ ที่สำคัญเรามีแอร์ฝังแบบ 4 ทิศทางติดไว้ให้พร้อมแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวที่เป็นมุมหนึ่งของตัวบ้านของเรานะคะ มีเตาแก๊สที่ดูดควันไว้ให้พร้อมเลย ส่วนโต๊ะทานอาหารเนี่ยเป็นโต๊ะแบบเก้าอี้แบบที่สามารถหมุนได้นะคะ ซึ่งอยู่โซนต่อบ้านของเราชั้นล่างเนี่ยจะเป็น 1 ห้องโถง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็มุมห้องครัวนะคะ ส่วนหลังบ้านเราก็ต่อเติมในเรื่องของหลังคาไว้ให้ ตีระแนงจนสูงเลย เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ มีพื้นที่สามารถต่อเติมเป็นห้องทำงานของเราก็ได้เลยนะคะ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ แถมไว้ให้ แล้วพื้นที่นี้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องเก็บของอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ ต่อมาฝนพาไปชมห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ค่อนข้างกว้างเลย เราตกแต่งสุขภัณฑ์ทุกอย่างให้ใหม่ สามารถแบ่งกั้นเป็นโซนเปียกโซนแห้งได้ด้วยนะคะ ติดตั้งกระจกได้เลย ตรงพื้นเราทำเป็นสเต็ปไว้ให้ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะของเรา หนึ่งห้องที่เราติดตั้งผ้าม่านไว้ให้ วางเตียงนะคะ 5 ฟุตตู้เสื้อผ้าก็สบายๆเลยนะคะ แล้วก็บันไดแล้วก็ปูกระเบื้องยาง APC หุ้มไว้ให้หมดเลยค่ะ ส่วนชั้น2เนี่ยจะเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ชั้น2เราก็ยังปูกระเบื้องยาง APC ไว้ให้นะคะ ตกแต่งให้สวยๆเลย เรามาดูทำเลของ KC Garden Home กันนะคะ ถ้าเราออกจากของ โฮม 9 ไปที่หน้าปากซอยนิมิตใหม่ 40 เนี่ยก็อยู่ประมาณ 2 กิโลนะคะ ใกล้กับสารสาสน์นิมิตใหม่ไปศรีวิทยา 2 ไปมิตรไมตรีตัดไปคูคลอง 9 ก็ได้ค่ะ หรือจะตรงไปทางด้านของมีนบุรีก็ได้นะคะ ประมาณ 10 กิโลเท่านั้นเอง หรือจะตัดไปหทัยราษฎร์ไปโรงเรียนโชคชัยก็สามารถสะดวกสบายเลย หากใครกำลังมองหาบ้านทำเลนี้อยู่นะคะ ได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ 64 ตารางวาราคาไม่ถึง 5 ล้าน ฝนฝากโครงการหมู่บ้าน KC Garden Home Home 9 ไว้ด้วยค่ะ